มากินข้าวมากินอาหารไทย
ร้านไหน
ฮะ
ร้านอะไร
เขาบอกชื่อร้านเมษา
อ๋อเมษาไทยครุยซีน
เขาแนะนำมาเขาบอกว่าต้องมากินร้านนี้ ชื่อเมษา
เพราะ
ทำไมต้องเมษานะฉันกันยากินได้ไหม
ได้
แล้วพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกามกรากุมภากินได้ไหม
เสีย นี่นะจะเสียค่าลิขสิทธิ์นะเสียค่าลิขสิทธิ์เพลงไม่ได้
อ๋อเหรอ อากาศดีมากวันนี้
ยู
เดี๋ยวเรากินอะไรดีเขาบอกให้พี่บอยต้องมาร้านนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า เขาบอกลิซ่ามาเขาบอกดาราดังๆมากิน ใส่หน้ากากมากินตอนดึกๆมากินตอนร้านใกล้ปิดเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันเป็นยังไง
ร้านเปิด
มันอร่อยไหมอร่อยจริงสมคำร่ำลือไหมนะคะ เปิดประตูใช้อีกข้างนะคะ มาลองดูกันนะคะเมษา
ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วายรู้จักฉันด้วยอ่ะ
อ่ะ
อุ๊ย จริงใจเล่าหรือเปล่าคะวันนี้
วาย
ว้าย
รู้จักด้วยจริงใจเล่าหรือเปล่า
ว้ายฟังพี่บอยอยู่ประจำค่ะ
หรอเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดใน LA จริงหรือเปล่า
อันนี้พี่บอยต้องพิสูจน์นะคะ
อ่ะถ้าไม่อร่อยพี่ไปบอกไม่อร่อยได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะจริงใจเล่าไปเลยค่ะ
เอ๊ะ
จริงใจวิจารณ์ได้ไหมล่ะ
ได้สิคะ
โอ้ได้สิคะโท
เชิญนั่งเลยค่ะ
ฉันชอบอันนี้ small bowl size ชามเล็ก
ชามเล็ก ชามปกติ
regular bowl ชามปกติ อะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวชามละ 8.9 ชามเล็กชามใหญ่ถ้าเป็นหมู 16.5 โธ ราคาปล้นฉันมากเพราะฉันเป็นเงินบาทฉันไม่ได้เป็นเงินดอล ปล้นฉันมาก
อื
โอ้โห
ม
นี่อะไรอ่ะเจ้าสัวเหรอ เจ้าสัวก็เข้าว่ะ
อ่ะครับพี่บอยได้
เข้าตังเข้าตังเข้าตังอุ้ยเธอมโนรา คือมามันคือไทยจริงๆเลยเนาะ สั่งค่ะสั่งสั่งสั่งโอ้นี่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 เอาสวัสดีค่ะอ๋อโอ้
ร้านเป็นไงบ้างแม่ อ้าว
น่ารักจังเลย
อุ้ยคนไทยเหรอคะเมื่อกี้ไม่กล้าทัก มาถ่ายรูปกันมาแล้วอยากถ่ายรูปใช่ไหมมามามา
ไม่สวยเลย
เอามาเสียกล้องมา
มาเลยนะ
มามาเร็วเร็วเร็ว
เธอไม่ต้องสวยมากหรอกสวยพอดีพอดีชีวิตจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเยอะ
คุณบอยสวยคนเดียวพอ
เดี๋ยวถ่ายให้
ถูกต้องถูกต้องเธอไม่ต้องสวยเยอะเธอมาขอบคุณนะคะโชคดีนะคะดีใจที่เจอกันค่ะ
เซลฟี่
เอาไปดูเมนูหน่อยเขาบอกว่า special menu มีก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำหมู มียำหมูยอมีน้ำตกอุ้ยมีแหนมทอดขนมจีนยำขนมจีนด้วยเฮ้ยเมนูมันเหมือนเมืองไทยเลยอะ โอ้โห มีตำแตง มีเสือร้องไห้มีไส้กรอกอีสาน โอ้โหที่สุดเธอแล้วเขาเรื่องลือกันบอกว่าลิซ่ามากินจริงเปล่า
จริงค่ะ
โอ๊ยเหรอลิซ่ามากินจริงเหรอ
จริงค่ะ
แล้วเขาเปิดหน้าเปิดตากินเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเธอถ่ายรูปกับเขาเปล่า
อุ้ยไม่ได้เลยค่ะ ไม่กล้าถ่ายเลย
ไม่กล้าถ่ายเลยอ๋อเป็น private เขาแต่เขามาจริงใช่ไหม
ไม่กล้าขอด้วยเขาไปเวท มาจริงค่ะ
มากี่หน
มาสองครั้งแล้วก็สั่ง to go อีกหลายครั้งแล้วก็คุณแม่ก็มาค่ะ แต่ได้ถ่ายรูปกับคุณแม่ ลูกไม่ได้ถ่ายไม่กล้าขอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายรูปคุณแม่เอามาจริงมาหลายครั้งมาก
ค่ะ มาจริงค่ะ ค่ะ
เมนูที่ลิซ่าชอบร้านเมษาคืออะไร
ผัดไทยเมษาค่ะ
ผัดไทยเดือนเผ็ดไทยเดือนเมษาค่ะ
ผัดไทยเมษา แล้วก็ตำมะม่วง
<laughs> ชอบ ผัดไทยเมษาเด่นยังไงเวลาลิซ่าเขาถึงชอบ
มันเป็นรสชาติแบบเมืองไทยเลยค่ะ แล้วก็เป็นเส้นเล็กเหนียวนุ่ม
อ๋อเส้นเล็กเดี๋ยวนุ่มก็คือรสชาติไทยแท้
แล้วก็รสชาติไทยแท้เลยใช่ค่ะ
ใส่กุ้งใช่ไหมคะ โอ้แล้วมีอะไรอีกนะนอกจากผัดไทยที่ลิซ่าชอบ
อ่า ตำมะม่วง
ตำมะอู้ตำบะม่วงมะม่วงตำแบบไหนอีสานเหนือหรือภาคกลาง
ตำแบบอีสานค่ะตำแบบอีสาน
ตำแบบอีสานตำมะม่วง
ค่ะ
และอะไรต่อ
ค่ะ
มีอะไรอีก
เต้าหู้ระเบิด
เต้าหู้โอ้เต้าหู้ระเบิดโอ้โห
แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเรือน้ำตกไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกค่ะ
ว้ายอุ้ยอยากกินหมดเลยที่พูดมาฉันกินตามรอยลิซ่าผิดไหม
โอ้ย ไม่ผิดค่ะ สั่งเมนูลิซ่าเลยค่ะ
หรอเวลามาที่ร้านเมษาให้บอกว่าลิซ่าหนึ่งเซต แล้วลิซ่ามาเก็บลิขสิทธิ์เขานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวนั่งโต๊ะสั่ง
ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวพิสูจน์
สั่งได้เลยค่ะ
ฮะ หรอ
อะไรนะแม่เมื่อกี้อะไรนะในฐานะ
ค่ะ
พอเขาพูดฉัน
ในฐานะแฟนพี่บอยค่ะ
จะดีเหรอคะ
ดีค่ะสั่งเลย
ยังไงคะ ในฐานะแฟนพี่บอยแล้วยังไงนะคะ
จริงใจเล่า
แล้วไงคือก็คือวันนี้เลี้ยงพี่บอยเลยเหรอ
ต้องสั่ง ใช่ค่ะ
ว้ายเกรงใจจังเลยเอาทุกอย่างทั้งร้านหนึ่งชุดค่ะ
หิวหรือยังคะ ว้าย ถ้าทานหมดนะคะ
ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะพูดตรงๆเพราะว่ากะมาอุดหนุนแต่เขาบอกว่าเลี้ยงพี่บอยเราก็จะรีวิวดูซิว่าอร่อยไหม
ได้ ค่ะ ค่ะ
อร่อยสมกับที่ลิซ่าเขามาไหม
ได้ค่ะ จริงใจเล่าไปเลยค่ะวิจารณ์ได้เลยค่ะ
จ้ะจริงใจวิจารณ์เลยค่ะเข้าครัวไปทำเดี๋ยวนี้เลยหิว
อ่ะเชิญนั่งค่ะ
ค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะแล้ว
ใช่
อาหารดูเมนูแล้วราคาไม่แรงนะเธอเพราะว่าส้มตำเนี่ย 12.9 เคยกินที่เท็กซัสราคาสูงกว่านี้ แล้วก็ปูปลาร้าก็ไม่แรงก็คือราคาไม่แรงถ้าเทียบกับใน LA แล้วก็ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงที่สั่งไปหลายอย่างอยู่ อาหารอีสานก็มี ผัดกะเพราข้าวกะเพราไข่ดาวเนี่ยถ้าใช้หมูสับเนี่ย 13.99 ก็ไม่แรงเพราะว่าพี่บอยเคยกินนิวยอร์กเนี่ย 20 นะ อันนี้ก็ถือว่าเมตตาเนาะอู้เธอมีข้าวคะน้าหมูกรอบด้วยอ่ะข้าวผัดแหนมแล้วเธอดูนี้แค่เห็นน้ำปลาพริกอะเธอก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยเธอดูสิ ความพริกขี้หนูนะ ความกระเทียมนะความมะนาวนะนี่ เธอแค่พริกขี้หนูก็คือน้ำลายมาแล้วนะคะ นี่คือไทยแท้ เก่งมาก ที่ทำแบบคลิปไทยไว้เลยอะเธอดูน้ำปลาพริกสิน้ำปลาพริกแบบ เนี่ยกลิ่นมะนาวกลิ่นน้ำปลา แล้วเขาใช้พริกสด ถูกป่ะเนี่ยกระเทียมสด เลิศ
ขอแป๊บแป๊บแป๊บ
ให้หายคิดถึงบ้านสักนิดนึงนะคะ ชาไทยเธอแก้วใหญ่อย่างกระโอ่งเลยอะ ถ้ากินนี่ตัดขาไหมบอกเขาเอาหวานน้อยแล้วนะคะ ก็คือแค่สีก็รู้แล้วนะคะเธอแค่สีก็รู้แล้วว่าต้องเจ้มจนเธอดูสีข้างล่างเนี่ยเป็นชาดำเย็นเนาะข้างบนใส่นมและนมหอมมาก ลองเลย เราต้องลองนะคะ มาแล้ว
ค่ะ อันนี้เอาน้ำตาลสดมาให้ชิมค่ะ
เอาไม่ให้ชิมอีก
ขวดเหมือนเบียร์
ตรงมาจากไทย อ๋อเหรอ
อุ้ยเธออร่อยมาก
โทษนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ
หายคิดถึงกรุงเทพอ่ะ
ครับ อืม
โธ่ ปูปลาร้าปูปลาร้าที่เรียกว่าคักคัก
อันนี้ค่ะ
หอมมากกลิ่นที่เราคิดถึง ชิมนะคะ
ไม่เป็นไรลูก
เขาให้จานใหญ่มากนะเธอถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยจานนี้แบ่ง3จานนะ
เอามาเอามา
เนี่ยเขาตำ1ครกในประเทศไทยขาย3จานนะคะเยอะมากให้เยอะมากเธอ รสชาติที่เราคิดถึง แต่ให้เยอะจัง ปูปลาร้าที่ถูกต้อง ต้องไม่หวานนะคะ
คุณกินปลาร้าได้ไหมแตะหน่อยดิ
มาแล้วนะเธอเต้าหู้ระเบิด
เหมือนร้านนู้นอะ
มันร้านโน้นอ่ะ
ที่วันนั้นคุณแม่ทอด
แล้วเขาบอกว่าที่เดอะเบส ที่ขายดีมากก็คือก๋วยเตี๋ยว หมู น้ำตก พี่บอยสั่งเป็นเส้นเล็กนะคะ มา ในฐานะที่ฉันเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมาที่กรุงเทพมาก่อนเดี๋ยวฉันจะบอกนะคะว่าสู้ฉันได้หรือเปล่า หมูเป็นชิ้นๆนะเธอหมูเขาแบบ ชิ้นหนาด้วย อย่างเงี้ยถูกต้องที่สุดบางคนหั่นหมูบางเกินนะมันเป็นทิชชู่เนาะเป็นกระดาษเลยอันนี้หั่นหมูแบบหนานุ่ม ชิมแล้วนะคะ
ไม่เอาลูก
อืม
อะไรอะลูก กะเพราค่ะเป็นกะเพราหมูกรอบ
ต่อกะเพรา
หมูกรอบไข่ดาว
ปลาหมึกไข่เยี่ยวม้า
ชอบที่ไม่หวาน
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
รสชาติร้านนี้ โอเคตรงที่ว่าไม่หวานเลยทุกเมนูเนี่ย
ก็คือต้องเอาข้างล่างเดี๋ยวเมื่อนี้
ปกติมากินอาหารไทยเมืองนอกอะเธอ มันหวานนำ อันนี้ถือว่ากลมกล่อมไม่หวานนะคะ อืม ตับจุ้ยๆ ตับ อันนี้บอกเขาไม่ต้องติดกล้องเอ้ย ไม่ต้องติดไมค์กับตัวฉันนะไม่งั้นเธอจะได้ยินเสียงฉันเคี้ยวมารยาทจะดูแย่
นี่มันก๋วยเตี๋ยวเรือนี่
อร่อยมาก เนื้อแดดเดียวเมื่อกี้กินหมูไปแล้วนะเนื้อแดดเดียวทีนี้ความเลิศของเขาก็คือนี่ค่ะ แจ่วปลาร้า เดี๋ยวจะชิมแจ่วปลาร้าก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะ
กะเพราเนี่ยไม่ต้องใส่อันนี้แล้วก็ได้นะเผ็ดแล้ว
อร่อยมาก เธอแจ่วปลาร้าดีมาก มันคือรสชาติคนไทยที่กินเลยอ่ะ มหัศจรรย์ว่ะทำได้ไงวะ คือLA อ่ะ ทำไมทำอร่อยขนาดนี้อ่ะ ที่สุด อร่อยมาก แจ่วปลาร้าสุดๆนะ แล้ว รสชาติที่ไม่เค็ม
ขอบคุณ
คือมันถึงเครื่องถึงรส
ขออินเสิร์ตด้วยนะ
มันไม่ต้องแบบว่า มาทำแอปอ่ะ มันลงรสชาติไทยแท้ ฉันบอกเลยบางเมนูฝรั่งกินไม่ได้แต่คนไทยต้องชอบเพราะมันคือรสชาติกรุงเทพรสชาติภาคกลางรสชาติอีสานถึง เขาเรียกทำถึง เนื้ออร่อยมาก แหนม
ยำ
ยำแหนม
แหนมคลุกปะ
ยำกุ๊ก
ยำแหนมข้าวทอด
ยำแหนมอ่ะ
คือมันที่ลิซ่ากิน
ใช่ไหมชื่ออะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม
ลิซ่าชอบมากินเหรอ
ไม่ใช่ชอบแบบนี้
ชื่อเมนูคือยำแหนมข้าวทอดเห็นไหมล่ะ
ที่เนี้ยผักเขาจะสด รสชาติกรุงเทพ รสชาติกรุงคนไทยอ่ะ รสชาติเมืองไทยเหอะอร่อยมาก วัตถุดิบเขาถึงอ่ะ หอมมากนะความสด อันนี้อร่อย ดีอ่ะ จัดหนักเลยนะคะผัดกระเพราถาดเธอมีทั้งหมูกรอบมีทั้งไข่เยี่ยวม้ามีปลาหมึกแล้วก็มีไข่ดาวเธออุ้ย เซตใหญ่มากหอมมากตอนนี้ เดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะ มา ขอหมูกรอบ
คักๆเลย
ขอปลาหมึก
ครับ
ขอไข่เยี่ยวม้า
ไทยเรียกว่าลำแขก
เดี๋ยวจะชิมฉันเนี่ยคอกะเพรานะฉันบอกเลยว่า
มันก็สำหรับคนไทยที่
ถ้าเกิดสมมติว่าไม่อร่อยเนี่ย
มันไม่ได้ทำเฉพาะคนไทยอ่ะ
ฉันจะบอกได้ทันที
ใช่ใช่
ถ้าเป็นร้านต่างประเทศเฉยๆมันหากินยาก
อืม ใช่ถ้าคนไม่เคยไม่ได้กลับบ้านนาน
ซอสกะเพราอร่อย ไม่เค็มไปไม่หวานไป นี่ฉันบอกเลยไข่ต้มราดน้ำปลาพริกเขานี่นะ พอแล้ว ดีมาก เกรงใจเขาไหมเนี่ยเขาบอกเขาว่าไม่คิดเงินฉัน ฉันงงเลยอะ อร่อย มันก็สมกับที่เราต้องดันด้นมากินร้านนี้น้ำชื่อเมษา แล้วผัดไทยเมษา อ่ะรู้แล้วว่าทำไมลิซ่าชอบ
มีเส้นหมี่
ผัดไทยเมษาไม่ใช่ผัดไทยแบบภาคกลางเป็นผัดไทยเหมือนอารมณ์ ผัดหมี่โคราช
อืม
เนี่ยดูหน้าตาสิ ขอเลยนะขอชิมเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอข้าวเหนียวได้ไหมครับ
หอมมาก
ทีเดียว
อร่อยมาก อร่อยมาก
เดี๋ยวของพี่บอยมาเสร็จเลย
มีเสร็จ
ชอบรสนี้ที่ไม่หวานมากแล้วก็อยากจะบอกอย่างนี้เลยนะว่า มันคือความเป็นไทยจริงๆฉันพูดเลย บีบมะนาวลงไป แล้วก็มีแคบหมู มีกากหมูอะ
กินได้ยังไงก็ต้องไม่ถ่ายเลย
ถ่ายถ่ายทวนถ่าย
หมูแดดเดียวเขาใช้หมูสามชั้นนะคะ จะดู
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก ถึงเวลาตายค่ะ โอ้เธอจุกมาก อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ อีก3 วันกลับถึงกรุงเทพฉันคงแบบว่า ไม่ต้องกินอาหารไทยแล้วว่าที่นี่ตอบโจทย์ฉันมาก อร่อย ที่สุด สมชื่อเมษาลิซ่ามากิน เป็น motto เขาเลยนะคะ เมษาลิซ่าบุกอะไรเงี้ย เมษาลิซ่ามากิน อร่อยมาก